การกัวซาก็คือเป็นการรักษาโรคด้วยการขูดอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งคำว่ากัวเนี่ยแปลว่าการขูดซาก็คือผื่นเล็กๆ จุดเล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้คำว่ากัวซาเนี่ยก็คือการขูดเพื่อเอาไว้ใช้รักษาโรครักษาอาการปวดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดคอบ่าไหล่หรือว่าเกี่ยวข้องกับอาการภายนอก หมายถึงกลุ่มอาการที่โดนกระทบจากภายนอกร่างกายนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดสาเหตุมาจากลมหนาว ลมร้อนนะครับที่ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยต่างๆ หรือทำให้เกิดอาการหวัด การรักษาโดยการกัวซาก็สามารถใช้รักษาได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นหัตถการที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ถึงแม้ว่าการกัวซาเองเนี่ยหลังจากทำแล้วเนี่ยอาจจะมีจุดหรือผื่นขึ้นตามบริเวณที่ทำกัวซานะครับ แต่ไม่นานก็หายไปเองครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันตามสภาพของร่างกายแต่ละคนนะครับ ยิ่งมีสีเข้มมากแสดงว่าร่างกายเกิดการไหลเวียนเลือดได้ไม่ค่อยดี ถ้าเกิดยิ่งสีเข้มมากๆ สีออกเป็นม่วงๆเลยแสดงว่าเลือดคั่งมานาน อาจจะต้องทำการขูดเพื่อทำให้เกิดการไหลเวียนเลือดด้วยนะครับ